สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ชาติหน้าขอเป็นแม่อีก แม่ดีใจวันนี้ได้แต่งตัวให้แตงโมอย่างสวยงาม เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 65 ทางด้านนางพนิดาศิลยุทธโยธินแม่ของแตงโมนั้นได้เดินออกมาจากห้องนิติเวชด้วยสีหน้าเศร้า หลังจากที่เข้าไปเปลี่ยนชุด พร้อมกับนำมงกุฎที่ทำขึ้นมาเองไปสวมให้กับลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย โดยนางพนิดาได้กล่าวว่าวันนี้แตงโมใส่ชุดสีขาว ซึ่งตนเป็นคนแต่งหน้าให้ และได้พูดกับแตงโมเยอะมาก พร้อมกับบอกกับแตงโมว่าเป็นอภิชาตบุตร แตงโมยอมเหนื่อยยอมลำบาก เพื่อให้พ่อแม่ได้อยู่สุขสบาย ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีก เพราะเป็นคนดี เห็นลูกแล้วรู้สึกสงสาร รู้สึกว่าไปเร็วไป ยังทำใจไม่ได้ และคงจะอีกนานกว่าจะทำใจได้ แต่ดีใจที่วันนี้ได้แต่งตัวให้กับแตงโมอย่างสวยงาม สวมชุดสีขาว ซึ่งเป็นชุดของแตงโม และสวมรองเท้าส้นสูงคู่โปรดที่มีโบ พร้อมกับเครื่องประดับแหวนสร้อยคอต่างหู กำไลที่เป็นเพชร และใส่มงกุฎที่ตนนั้นทำเอง พร้อมให้ลูกไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ส่วนดอกไม้ในหีบก็เป็นกลีบดอกกุหลาบ ส่วนเรื่องของการเก็บอัฐิขอให้เสร็จพิธีฌาปนกิจเสียก่อน ซึ่งนางพนิดากล่าวต่อว่าสำหรับการกล่าวอะไรในช่วงบ่าย ยังไม่เห็นสคริปต์แต่ขอไปว่าสั้นๆ เพราะกลัวจะไม่ไหว มารับแตงโมก็ยังร้องไห้มากขนาดนี้ ขอขอบคุณข่าวจากsiamtopic.com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ